นี่นะคะคือ guessing box ของพี่ดาใช่ไหมคะ
ใช
หนู่ระบายเป็นรูปอะไรคะลูก
หนูทำลาย
ทำลายมันพี่ดาตัดเองเลยใช่ไหมคะหากล่อง่เองเลยนะ
ใช
โอเค สวยๆเลยลูกตั้งใจนะคะ โอเค ส่วนคนนี้นะคะ <laughs> คุณช่วยอะไรพี่คะ
ช่วยเล่น
คุณช่วยอะไรพี่คะ
ที่
โอ้โห นี่คือฝีมือของพี่ดานะคะ มีรูปอะไรบ้างคะ
มีหัวใจมีแมวมีบ้านอันนี้หนูทำลาย
เหมียวเหมียว โอเค ไหนลองพูดเป็นภาษาตุ
สวัสดีค่ะ มาพบกับ Ada
Family
Family นะคะ วันนี้เราจะมาเล่น
ค่ะ เล่นเกมอะไรคะ
เกม
Guessing Box เหรอคะ
Guessing Box ใช่ค่ะ ก็เราเล่นแบบนี้นะคะ เราจะคุณแม่จะใส่ของในกล่องนี้
ใช่ค่ะ
แล้วหนูจะเอามือล้วงใส่รู แล้ว
ค่ะ
หนูจะทายว่ามันคืออะไร ทาน
ใช่ค่ะ โอเค the next one
ลิปสติกแม่ยาหม่องค่ะ
ถูกต้องค่ะ
อยู่ไหนนะ เจอละ ไปเช็ค
ถูกต้องค่ะ
นุ่มอ่ะ เหมือนนุ่มๆ
ปิดแล้วนะ ตึง
คืออะไรอะ
คืออะไรคะ
ไม่รู้อ่ะมันนุ่มๆ
ติ๊กตอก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 
เลมอน
ถูกต้องค่ะ
อะไรนะหนูรู้อยู่แต่ว่าจำชื่อไม่ได้เขาเรียกอะไรภาษาไทยอ่ะ ภาษาไทยจำชื่อไม่ได้เนี่ย ตลับ เมตรเอาไว้วัด โอเค อ่ะเคเดมเอาใส่พี่นะ เอาเคเดมช่วยคุณแม่นะ อะไรคะ คืออะไรคะ ถูกต้องค่ะอะไรต้องเสียงดังกว่านี้นิดนึงโยนมาค่ะเคเดม next one close your eye นะ อันนี้ที่หนูชอบกินค่ะ กินเยอะๆเลยค่ะพริกค่ะชอบไหมคะไม่ชอบค่ะต่อไปเคเดม close your eye นะ เคเดม ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ ภาษาตุรกีเลยลูก ตะละทะลึกเลยลูก ต่อไป close your eye โอเคมาใส่ ไม่ต้องบอกพี่แล้วนะเอาใส่สองอันเลย อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งใส่เลยเคเดมพูดเป็นภาษาตุรกีเลยนะสองอันเนี้ย อันนี้อะไร Domates ภาษาตุรกีภาษาอังกฤษเหรอลูก Tomato ภาษาไทย ถูกต้องและอีกอันหนึ่งคืออะไรคะ ส้มโอเคภาษาตุรกีอะไรคะ Portakal เหรอโอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ
เคเรมโอเค first one. What is that? What is that? Don't look, don't look.
อ้าว อย่าดูอย่าดูอย่าดูครับอย่าดู
Ada, leave him alone. Don't look at what is that, Kerem?
เลมอน
Okay, what is that? Don't look, Kerem.
ไม่ดูค่ะไม่ดูไม่ดู
Mandarin. <laughs> Give it to mommy.
ดาลิน
Okay, give it to mommy.
มันจะลิน
The next one, Ada. Ah, put in the box.
อย่าดู
Kerem, put your hand in the box.
เอามือใส่กล่อง
อันนั้นคืออะไรเคเรม
ยามอง
ยาหมอง Ada, next one please. โอเค ต่อไปอะไรคืออะไรคะเคเรม อยู่ในกล่องค่ะ อยู่ในกล่อง
เอามือใส่กล่อง
เอามือใส่กล่องค่ะ
แตงกวา
<laughs> It's not cucumber, it's carrot.
แครอทครับ
Ada, next one please. เคเรม put your hand in.
เคเรมเอา มือใส่ เปิดตาได้แล้วเคเรมก็อย่าดู
อย่าดู don't look.
อ้าว
Ah! <laughs> What is that, Kerem?
น่ากลัว
แตงกวา Ada, next one please.
อย่าดูนะครั้งนี้เคเรม
Ada อย่าโอเค
อ้าวเอามือใส่แต่ว่าอย่าดู
เคเรมดูด้า เอามือใส่ What is that, Kerem?
แต่ว่าอย่าเอาออกมาจากกล่อง
What is that, Kerem?
<laughs>
Huh?
Orange.
Orange? Okay. The next one, Anna, please. Anna, Kerem, don't look.
อย่าดูอย่าดู
Not finished yet.
อย่าดูเกมนี้สนุกมากเลยนะคะหนูหวังว่าเพื่อนๆจะทำด้วยนะคะ
จะชอบใช่ไหมคะ
จะชอบค่ะ
โอเค ถ้าใคร
ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ